เขาสีแดงสีแดงสีเหลืองสีอะไรก็ตักน้ำอาบได้ไหม ทำไมอยากได้สีแดง สีแดงมันอาบแล้วสบายกว่าสีอื่นเหรอ แล้ววันนี้ใครตักอาบใครอาบน้ำตักขันบ้างเธอใช้ขันหรือเปล่า แล้ว ทำไมอยากได้ขันใบกี่สตางค์ซื้อไม่เป็นนะ ของได้ของฟรี ใครให้มาล่ะ แล้วมีรูปใครอ่ะ ตำรวจ ผิดกฎหมายป่ะไปเช็คดูดิ สนับสนุนการผู้กระทำความผิดหลบหนีคดีอ่ะ เอามาแพร่รูป ทั่วไปให้สังคม เห็นให้สังคมเขาอะไรล่ะ ให้ความสนใจอ่ะผิดหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าไม่ผิดก็คือไม่ผิดแต่มันน่าทำหรือเปล่านะบางอย่างนี่มันไม่ได้ผิดกฎหมายหรอกบางอย่างก็ผิดบางอย่างก็ไม่ผิด แต่บางอย่างมันสมควรทำไหมเนี่ยเขาเรียกว่าความละอายเกรงกลัวต่อบาปไงรู้จักไหมฮิริโอตปะรู้จักไหม หรือไม่รู้จัก ถ้าเป็นคนไทยเป็น นับถือพุทธศาสนาก็นับถือมันครบเลยนะ ไม่ใช่เลือกนับถือบางข้อ ต่อไป หมดละ
ต่อเรื่องขันแดงท่านนายกคะแต่ว่าขันแดงที่เขาแบบว่าเหมือนเอามาแจกมันก็ไม่มีรูปไม่มีอะไรเพียงแต่เป็นขันสีแดงนี้จะผิดไหมคะท่านนายก
ก็มันไม่มีรูปมันจะไปผิดอะไรเล่าเธอนี่ก็ถามแหมมีรูปหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
ไม่มีก็อยากก็แจกไปอยากก็แจกก็แจกไปดิ
แต่เห็นเจ้าหน้าที่เขาก็ลงไปตรวจก็เห็น
ก็เขางงมา เดี๋ยวมีเดี๋ยวก็ไม่มี เธอก็รู้เจตนาเขาทำเพื่ออะไรเธอก็เป็นเครื่องขยายเสียงเขาอยู่ทุกวันนั่นแหละ ถ้าเจตนาดีมันจะไปแจกทำไมขันน่ะฮะแจกตุ่มดิแจกตุ่ม เอาไว้เก็บผลยังไงเล่าตุ่มขันให้มันไหม โธ่มันรู้อยู่เขาเจตนา ทำเพื่ออะไรก็ถามอยู่นั่นแหละ แต่แรกคนทำเจ้าที่ก็เบื่อขี้เกียจทำไม่อยากทำอ่ะ ไม่รู้จะทำไปเพื่อใคร เป็นศัตรูกับข้างโน้นข้างนี้จะจำกัดข้างโน้นข้างนี้ ยุ่งมากนะก็มันทุกพวกอะไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นอ่ะ จะได้พอใจสักที